โอเคครับผม วันนี้นะครับ ก็ บริษัท ANDA KRABI SEATOUR นะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ชมนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับผมของบริษัทนะครับ วันนี้ก็คือstanding paddle board นะครับผมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับผมนะช่วงตอนนี้ก็ช่วงน้ำลงพอดีนะครับผม เหมาะสำหรับการที่เราจะไปเล่นนะครับpaddle board นะครับ แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับผมนะให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับผม
ค่ะ ไอ้กิจกรรมที่เราจะมาทำเนี่ยค่ะถ้าลูกค้าอยากมาแบบเนี้ยต้อง ถ้าไม่มาเองเนี่ยต้องติดต่อที่บริษัทหรือยังไงคะโปรแกรมที่เรามาเนี่ยค่ะมีให้บริการอยู่แล้วไหมคะ
อ๋อ ทางบริษัท ANDA KRABI SEATOUR มีบริการให้เช่านะครับ เรือ เป็นกระดาน paddle board นะครับผม
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
นะครับ นะครับผมก็นี่นะเป็นกระดาน
อืม
หรือว่า
สาม
standing paddle board นะครับผม
สามชิ้นนี้ใช่ไหมคะ
สามชิ้นนี้นะครับที่โชว์อยู่หน้าหาดตรง
แล้วใครๆก็เล่นได้เหรอคะหรือยังไงคะ
ตอนนี้
คือโดยปกติ
ปกติเลยครับเล่นได้นะครับผมแต่ว่าแนะนำให้เป็นสักอายุสัก18ขึ้นนะครับผมเพราะว่า
อืม
นี่นะครับ
คือเริ่มต้นก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ครับก็จะมีนี่แหละกระดาน paddle board นะครับนะแล้วก็มี ไม้พายนะครับผมแล้วก็เสื้อชูชีพนะฮะนะเสื้อชูชีพนี้นะครับเป็นป้องกันนะครับนะแต่ว่าตอนที่เราเล่นนะครับ
อือฮึ
นะแต่วันนี้มีลมนะมีคลื่นหน่อยนะครับผมแต่ถ้า
ก็จะยากหน่อย
แล้วก็จะต้องสวมเสื้อชูชีพนะครับ เพื่อป้องกันไว้นะครับ ผมเนาะนะเป็นป้องกันนะครับเสื้อชูชีพ
อือฮึ
นะครับ เวลาเล่น ช่วงนี้ก็ อากาศดีเลยนะครับ ผมวันนี้ช่วงเช้ามาก็อากาศ
อือฮึ
ครึ้มๆหน่อยนะครับ แต่ช่วง